สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ ออกมานานะคะ ช่วงค่ำๆ นะคะ ออกมาดูกล้านะคะ นะ ลุงเสือว่าจะแช่ข้าวเหนียวนะคะ ประมาณวันที่ 28 นะคะ จะตกข้าวเหนียว เพราะว่าเราจะตกพร้อมกันทีเดียวไม่ได้นะ ไม่มีเงินจ้างถอนจ้างดำนะคะ FC นะ เพราะฉะนั้นก็จะตกพร้อมกันทีเดียวไม่ได้นะ เดี๋ยวมันยาวพร้อมกัน เราจะดำไม่ทัน กล้ามันจะบั้งนะคะ มาเลาะเบิ่งเห็ดพี่น้อง บ่เห็นจักดอก มันเซาออกแล้ว เห็ดขมนะคะ มันไม่ออกแล้วนะคะ ต่อไปเห็ดหยังละสิออก โอ้ กล้าลุงเสือเริ่มเขียวแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าสาไปเอารถก่อน เอารถไปจอดไว้ใกล้ๆ เถียง จอดไกลบ่ได้นะ หาเลาะเบิ่งเห็ดขม ได้เห็ดสี่ห้าดอก มันก็ออกหลายวันแล้วนะ FC มันก็หมดงวดแล้วนะคะ พุ้นละ ฝนตกพุ้นละ เห็ดชุดนี้เน่าเปื่อยพุ้นละพี่น้องเนาะ มันถึงจะออกอีก ถึงจะออกอีกรอบนึงนะคะ บ่มี เบิดคักแล้วบัดนี้ บ่ได้แล้ว ตอนมันออกเยอะๆ เราไม่ได้ไปเก็บนะคะ ที่ป่าไกลๆ นะคะ เมื่อวานก็เห็นเขาเจ้าลงเฟซเนาะ ก็ยังเก็บอยู่นะคะ ยังมี นี่ค่ะ เน่าเปื่อยแล้วนะ เห็นก็เปื่อย เพราะว่ามันบานตั้งแต่เมื่อวานนะคะ หาเลาะเล่นไปซื่อๆ นี่แหละ สามค่ำนะคะ แถวนี้ก็เปื่อยแล้ว ว่าจะซื้อใบมีดโกนกับยานะคะ ยาดีคอเจน ยาทิฟฟี่นะคะ ไปให้พระนะคะ ลุกขึ้นแล้ว โอ้ย เป็นวินตึ๊บเลยนะคะ เป็นเวียนหน้ามืดนะคะ ก็เลยว่านอนดูอาการสักหน่อยนะคะ ว่านอนดูอาการสักหน่อย ถ้ามันดีขึ้นก็จะไป ก็นอนแล้วก็ลุกนะ ลุกแล้วมันก็เป็นเวียนๆ เหมือนเดิมนะ ก็เลยไม่ไปนะคะ ก็โอนเงินไปให้เขาเจ้าซื้อให้นะคะ ก็โอนเงินไปให้พระเนาะ ให้ใช้ ให้แม่ออกเพิ่นฝากแม่ออกเพิ่นซื้อให้นะคะ น้ำท่วมสระแล้ว ท่วมแล้ว ผลผักกระเฉดลิบปอลอเลย น้ำท่วมแล้วนะคะ กล้าก็กำลังออกเขียว กบ โอ้ย บ่แม่นฝนเหาะบ่พี่น้อง ข้าวเจ้านะคะตัวนี้ น้ำมันจะออกบ่อนะคะ น้ำสระใกล้จะล้นแล้วนะคะ ลุงเสือก็จะตกข้าวดอนะคะ ตกข้าวเหนียว รอบข้างเขาเจ้าหว่านเบิดแล้วนะคะ ฟ้ามืดตึ๊บมาอีกแล้ว ฝนจะตกอีกนะคะ ถ้าเอาช่วงนี้ก็ได้สูบไม่เยอะนะคะ เพราะว่ามันเริ่มมีน้ำขังอยู่นะคะ กล้าที่ตกแล้วก็พอดีเนาะ ฝนตกมาใส่นะคะ ก็มีน้ำขัง พอดีเลยไม่ต้องสูบน้ำใส่นะคะ โอ้ ก็ยาวไวอยู่เด้อพี่น้อง เริ่มเขียวแล้ว ประมาณกลางๆ เดือนหน้านะ ก็อาจจะถอนดำได้เลยนะคะ ข้าวเจ้าเนาะ ถ้ามันมีน้ำนะคะ เริ่มเขียวแล้วนะคะ น้ำสระเต็มแล้ว ลุงเสือว่าจะออกมา ว่าจะออกมานานะคะ ภาษาออกมาก็ยังไม่เห็น หรือจะเป็นรอบค่ำนะ ไม้หาบกล้าลุงเสือไปไว้ไสเนาะ เดี๋ยวก็ต้องตัดอีกนะ ตัดใหม่มันก็หนักนะ FC นะ ก็มีแต่ลุงเสือหาบนะคะ เมื่อปีที่แล้วนะ ลุงเสือหาบคนเดียวนะคะ นี่บ่ลุงเสือว่าเอาแหไว้ บ่มี ลุงเสือว่าเอาแหไว้ที่นา ไม่รู้เอาไว้ตรงไหน อยู่บนเถียงนาไม่เห็นนะคะ น้ำเต็มสระแล้ว ก็ต้องเอาเว้นระยะนะ FC อาทิตย์นะ อาทิตย์กว่านะคะ นี่ก็สิ้นเดือนนะ ก็กลางเดือนหน้านะ ก็คงจะได้เอาทีเดียวนะคะ ก็ทยอยเอานะคะ FC เนาะ เอาทีละกระสอบนะคะ ก็อย่างข้างล่างเนาะ ข้าวเหนียว ข้าวเจ้าอีกกระสอบหนึ่งนะคะ ข้าวเหนียวกระสอบหนึ่ง ข้าวเจ้าก็สองตานะคะ ก็อาจจะพอนะคะ เพราะว่าข้างบนลุงเสือว่าจะใส่ข้าวเหนียวหมดนะคะ ก็คงจะเป็นข้าวเหนียวนะคะ สองตานี้ แล้วก็ข้าวเจ้านะ ก็สองตานะคะ ตกเนาะ มันตกไว้ให้มันเหลือนะคะ ดีกว่ามันไม่พอนะคะ นี่ค่ะ รอบข้างข้าวเจ้าก็หว่านนะคะ เขียวหมดแล้วนะคะ ข้าวหว่านนะ ก็เริ่มที่จะงอกขึ้นยาวแล้วเนาะ ก็เหลือแต่ของป้าสาแหละนะ เพราะว่าเราดำนะ ทำนาดำ โอ้ กลับแหละพี่น้อง ฟ้ามืดมาแล้วนะคะ ฝนจะตกแล้ว เดี๋ยวเลาะดูเห็ดยูคาตรงนาป้าสาก่อน แล้วก็กลับนะคะ ฟ้ามืดมาแล้ว ฝนสิตกอีกแล้ว ถ้าป้าสาเอายาไปให้พระนี่ติดฝนแน่นอนเลย เพราะว่ากำลังมืดมานะคะ ก็ว่าจะออกไปประมาณตอนสักบ่าย 2 โมงนะคะ กำลังเตรียมตัวเนาะ ลุกว่าจะไปหาเสื้อแขนยาวใส่นะ มันก็เป็นวินมืดตึ๊บนะ ก็เลยไม่กล้าลุกเลยนะ เพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปเดี๋ยวจะเป็นวูบเป็นอะไรอยู่คนเดียวนะ ก็เลยไม่ไปนะคะ ก็โทรหาแล้วเรียบร้อยนะ ก็โอนเงินให้ฝากซื้อนะคะ ไม่มี นี่ก็ไม่เห็นหรอก เพราะนี่ ป้าสาตัดกิ่งยูคาโพะไว้มันหนานะ มันก็จะมองไม่เห็นนะคะ ฝนตก ฝนตก ตกคักตกแน่ น้ำสระเต็มเลยนะ น้ำสระก็เริ่มที่จะล้นแล้วนะ ก็เอากล้าได้สบายเลยช่วงนี้ เดี๋ยวลุงเสือก็จะ รอบนี้เราจะแช่ไว้สัก ถ้าแช่ 1 คืนนะคะ แช่ 1 คืนก็ต้องเอาขึ้นไว้ 2 คืนนะ มันก็พอดีแตกงอกขาวนะ พอดีมาหว่านมันก็ขึ้นไวนะคะ แต่ว่าช่วงฝนตกเร่งๆ นี่ถ้ามาเอา ฝนสิเหาะนะคะ ไม่มีหรอกเห็ดเนาะ ก็คนก็หาไม่ได้หยุดไม่ได้อยู่พุ้นนะ ผักกระเฉดพี่น้อง โอ้ย ผักกระเฉดงามแล้ว ตานี่ลุงเสือบ่เอาบ่ข้าวเหนียว ปีที่แล้วก็งามอยู่ กล้างามเลยนะคะ น้ำสระเต็ม น้ำสระเต็มแล้ว ล้นแล้ว นี่ไงเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งข้าว โอ้ เห็ดผึ้งยูคา นี่ค่ะ โอ้ ดอกกำลังสวยเลย ว่ามันสิบ่ออก มันก็ออกอยู่เด้นี่ นี่ค่ะ กลับกันค่ะ ฟ้ามืดนะ ฝนจะตกอีกแล้วนะคะ ฝนกำลังสิตกนะคะ ก็เดี๋ยวดูก่อนพรุ่งนี้ก็จะ น่าจะเป็นวันจันทร์นะคะ วันจันทร์หรือเปล่า วันพระเนาะ วันนี้วันที่ 24 นะคะ 25 26 เนาะ วันพระนะคะ บ่ได้ไปใส่บาตรเลยช่วงนี้นะคะ ยิ่งถ้าเริ่มเนาะ เริ่มทำงานนะคะ เข้าช่วงดำนาแล้วป้าสาจะไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ที่วังปู่ก็ไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าต้องเร่งทำนานะ เราไม่มีคนช่วยนะคะ แล้วก็ไม่มีเงินจ้างนะคะ ทุกปีนะ ป้าสาก็จะเร่งเอานะ สองคนกับลุงเสือนะคะ ทุกปีนะคะ ตั้งแต่ทำนา ก็ทำกันอยู่สองคนตลอดนะคะ ถ้าปีไหนมีเงินจ้างก็ค่อยยังชั่วนะคะ ก็ช่วยเบาแรงนะคะ แต่ทีนี้ก็ไม่ได้ทำเยอะแล้วนะคะ ก็ลดลงไปเยอะ นะ ที่ทำที่ดำอยู่นี่ก็ประมาณ 10 ไร่นะคะ เพราะที่ตรงข้างบ้านนะก็ไม่ได้ทำนะ บ่าวมืดจะทำก็ให้บ่าวมืดทำนะคะ ลุงเสือก็จะได้ไม่ไถไม่อะไรนะคะ บ่าวมืดว่าจะมาไถหว่านนะ แต่ก็ยังเงียบอยู่นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ช่วยดูคลิปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ นะ บ่ได้ไปอันนาลุงก็ช่วยดูคลิปให้แหน่เด้อค่ะ FC นะคะ เพราะว่าป้าสายากเนาะ ถ้าไม่มีงานทางบ้านป้าสาก็ไปเหมือนเดิมนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจนะคะ ฝากช่องพระนุด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เขียวแล้ว